อันอื่นไกลก็พูดมากมายแล้วนะ เราเทศเฉพาะรวมเข้ามาหาจิตเดียวเด้อคราวนี้ <coughs> จิตที่เป็นของฝึกหัดยาก เป็นการลำบากเหลือเกิน <coughs> จิตในเมื่อฝึกหัดได้แล้วอยู่ที่แล้ว เป็นของง่าย แต่คนที่ฝึกหัดจิตอยู่แล้ว กลับไม่ชอบ อยากจะให้จิตอุ่นอยากจะจิตยุ่ง พระองค์เทศนาว่า จิตตัสสะดัมโส ดัม ธรรมโถสาธุ จิตตัสสะธัมมโทสาธุท่านว่างั้น จิตที่ ทรมานฝึกฝนอบรมดี เป็นของดีมากท่านว่างั้น เพราะเหตุจิตเป็นของรักษาได้ยากนั่นเองท่านจึงว่า เป็นอย่างนั้น <coughs> แต่ไหนแต่ใดมา จิตของเรารักษาไว้ไม่ได้อยู่ไม่อยู่ในที่เดียว แล้วก็ไม่รู้จักตัวด้วยว่าไม่อยู่ วิ่งว่อนสารพัดทุกอย่าง เที่ยวอยู่อย่างนั้น โดยเข้าใจว่าจิตว่อนนั้นเป็นความสบายวุ่นว่อนนั้นเป็นความสบาย เป็นความสุข ท่านพาวิ่งว่อนหลายอย่าง เหมือนกับคนที่เคยเที่ยว อยู่แต่บ้านนั้น รำคาญ เที่ยวบ้านใต้บ้านเหนือเที่ยวเมืองไกลเมืองบ้านใกล้บ้านไกล นั่นเข้าใจว่าความสุข การเที่ยวมันต้อง คนมีเงินก็ยังชั่วหน่อยแต่เงินก็ต้องเราเป็นคนหา ต้องใช้เงินใช้สตางค์ แต่ก็เราเป็นคนหาเงินไม่ใช่มาเอง หามาแล้วเราก็ไม่ใช่ เงินไม่จะใช้เมื่อไหร่ เราต้องเป็นคนใช้เงินอีกเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจว่าสบาย เราเป็นคนหาเราเป็นคนใช้ เราเข้าใจว่าเป็นนายเงิน แท้ที่จริงนั่น เราเป็นขี้ข้าเงินต่างหาก เราเป็นคนหาแล้วก็เป็นคนรักษา แล้วก็เป็นคนใช้เงินอีก ลองคิดดู ไม่ใช่เป็นขี้ข้ามันเลยไม่ได้เป็นทาสของเงินเลย นั่นนะเข้าใจว่าเป็นความสุข จิตก็เหมือนกัน มันเที่ยวเหนือเที่ยวใต้ เที่ยวไปในที่ต่างๆซอกแซกไม่มีหยุดยั้ง นั่นแหละเข้าใจว่าความสุขของใจ ความสุขอันนั้นน่ะ เข้าใจว่านั้นความสุข ขั้นจิตของเราฝึกฝนอบรมได้แล้ว อยู่คงที่ เข้าใจว่าไม่สบาย เข้าใจว่าไม่ใช่ความสุขอยากจะให้วุ่นวอน จึงค่อยมีความสุข ความเข้าใจมันผิดไปอย่างนี้ความเข้าใจของคน เข้าใจว่าสุขเป็นทุกข์ เข้าใจว่าจิตวุ่นวอนนั้นเป็นสุข แต่พระองค์เทศนาว่า จิตตสานมโถนมโถสาธุท่านว่างั้น คนที่ฝึกหัดจิตแล้วนั้น ได้ดีแล้วนะเป็นความดีอย่างยิ่ง คิดดูม้าดูบัว ดูสัตว์สารสิ่งต่างๆ มาฝึกหัดได้ใช้ได้ อย่างม้าแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นคนหัดมาเท่าไหร่นะ สมัยก่อนนั้น มาเทียมรถ ให้อยู่ยังไงมันก็ยืนอย่างนั้นน่ะตั้ง 3-4 ชั่วโมงก็ยืนอยู่คงที่ ถ้ามาฝึกหัดดีแล้ว ถึงเจ้าของ จะหนีไปเอาไว้กับรถนั่นแหละให้มัน เทียมรถอยู่นั่นน่ะมันก็อยู่คงที่ ไม่ต้องรำคาญกับมัน อันนั้นก็เป็นความสุข ของเจ้าของอันหนึ่ง ถ้าจิตของเรา อยู่คงที่แล้ว เอาตั้งไว้ไหนก็ อยู่คงที่อย่างนั้น ไม่หวั่นไหว ไม่กำเริบวุ่นวาย ไม่สงสัยเป็นอารมณ์ต่างๆ นั้นท่านบอกว่าได้ความสุข ความสุขเป็นจริงอย่างนั้น คนเรายังไม่เห็นความสุข ในการสงบ จึงต้องวุ่นวาย หาสิ่งต่างๆ ให้มีเครื่องเล่นเครื่องอยู่ เครื่องเล่นเครื่องอยู่ของจิต อะไรเครื่องเล่นเครื่องอยู่ของจิต ก็อารมณ์มันนะสิ เมื่อจิตมันสงบมันมีอารมณ์อะไร มันเงียบสนิทนิ่งอยู่เฉยๆ นั่นเข้าใจว่าไม่มีความสุข ความที่เข้าใจผิดนั่นนะ ยากอยู่ ขอให้เข้าใจถูกตามเป็นจริงก็แล้วกัน ความสุขคืออะไร ปรารถนาอะไรเราปฏิบัติเดี๋ยวนี้ เราต้องการอะไร เราต้องการความวุ่นวายหรือต้องการความสงบสุข ก็บอกแล้วว่าความสงบสุข ไม่ใช่วุ่นวายใช่วุ่นวายสุข สงสัยสุขไม่ได้พูดอย่างนั้น ต้องการความสงบสุขเราก็พูดกันชัดเจนอยู่แล้ว ความสงบยังไม่เกิดความสุข แต่ทำไมจึงว่า ไปเข้าใจผิดกันอย่างนั้น ความที่เข้าใจผิดนั้นเพราะเหตุที่ว่าเราไม่ยินดี ไม่อิ่มใจพอใจกับความมีอยู่ของตน ตนมีความสุขอยู่แล้ว ไม่พอใจในสิ่งนั้น มันยังค่อยเดือดร้อนเป็นทุกข์ อะไรก็ตามเถอะ คนมีคนรวยเท่าไรก็ตามเถอะ ถ้ารวยไม่พอ ถ้ามีไม่พอก็เป็นทุกข์เหมือนกัน คนมีความสุขเพราะเหตุที่อิ่มพอกับความมีของตน สันตุฏฐีปรมังธนังพระองค์เทศนาว่าความยินดีตามมีตามได้ เรียกว่า เป็นความสุขอันหนึ่ง หมายความว่าตามมีตามได้ไม่ใช่ไม่หา หามาเท่าใดได้เท่านั้น ยินดีกับอันที่ตนได้นั้น พอใจกับที่ตนได้นั้น คันยินดีพอใจในที่ตนได้มานั้นก็ใช้จ่ายเท่าที่มีอยู่เท่าที่เป็นอยู่ มันก็พอใจมันก็อิ่มใจมันก็เต็มตื้นขึ้นมาดิมันก็อิ่มมาดิคนนั้น ได้เท่าใดไม่พอใจอยากได้มากๆยิ่งขึ้นไป มีมากก็ไม่เหมือนกับคนจน มีมากก็เหมือนกับคนทุกข์มีมากก็เหมือนกับคนจน จน คือความไม่พอ เป็นทุกข์คือความเดือดคือเดือดร้อนในใจ อยากจะให้มีมากๆขึ้นไป ความทุกข์กับความจนมันต่างกัน แต่กันในแนวเดียวกันนั่นแหละ <coughs> ถ้าหากยินดีพอใจเท่าที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาบอกบางคนบอกว่า สันตุฏฐิปรมังธนัง ยินดีตามมีตามได้ มันก็จนนะที่เมืองไทยของเรา ไม่ทะเยอทะยานดิ้นรนมันก็จนนะสิ นั่นเข้าใจผิดกันอย่างนี้ หาได้เท่าใด เราไม่ใช่ไม่หา หาเหมือนกัน ทำมาค้าขายหาอยู่หากินทุกสิ่งทุกส่วนหาเหมือนกัน แต่ได้มาแล้วนั้น ยินดีเท่าที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาคือว่าหาอยู่แต่ได้มาแล้วท่านยินดีกับที่ได้นั้น ไม่ใช่ไม่ให้หา หามาได้แล้วยินดีกับได้แล้วของที่มีอยู่นั้น ท่านว่าอย่างนั้น เขาหมายความว่า หาอยู่แต่ยินดีกับของที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาเข้าใจไม่หาเสียเลยคนที่เข้าใจว่า ไม่ยินดีตามมีตามได้นี่เข้าใจไม่หาเสียเลย ความเข้าใจผิดเช่นนี้ จึงค่อย ไม่เข้าใจในทางพุทธศาสนาของประสงค์ของศาสนา จึงเป็นเหตุให้วุ่นวาย เรายินดีกับ อารมณ์ของเรา เราไม่ใช่ว่า เราไม่ประพฤติปฏิบัติเราไม่ใช่ไม่ชำระสาสาง ชำระสาสางแล้วมันอยู่แล้วมันวางลงแล้วมันถอนลงไปแล้วมันสงบแล้ว ให้ยินดีกับความ สุขความเรียกยินดีกับความสงบนั้นมันก็เกิดสุขขึ้นมา ถ้าไม่ยินดีก็เป็นทุกข์อยู่ร่ำไปก็เหมือนกับมีกับจนนั่นแหละ เหมือนกับคนมีกับคนจนนั่นแหละ เห็นความสุขของตน เป็นของ ปลื้มเป็นของน่าปลื้มปีติ การที่จะให้เห็นความสุขความสงบนั้น ต้องพิจารณา ไม่ใช่ไม่พิจารณาจะให้เกิดความสุขเฉยๆไม่ความยินดีกับความสุขเฉยไม่ได้ ต้องพิจารณา พิจารณาถึงเรื่อง อดีตที่ล่วงมาแล้ว แต่ก่อนแต่เก่า หรือแต่หลายภพหลายชาติ <coughs> มันวุ่นวายมันสงสัย มาในภพนี้ชาตินี้ก็วุ่นวายสงสัยอย่างนั้นกังวล ยึดถือนั่นนี่อยู่ ไม่ละไม่ถอน มาขณะนี้มันสงบลงไป อันความสงบมันนั่นแหละ ไม่ใช่ของทำง่ายๆคนตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสน จะได้สักคนก็แสนยาก อันนี้เราได้แล้ว มันยังเกิดปลื้มปีติ มันเกิดพอใจ คือความยินดีกับของที่เรามีอยู่ <coughs> ให้หาอุบายอย่างนี้ ยังจะเกิดความพอใจความอิ่มใจ ความอิ่มใจความพอใจเรา <coughs> ในธรรมะที่เรามีอยู่เป็นอยู่นั้น ก็เป็นของก็เป็นความสุขอันนึง ไม่มีอะไรหรอกเอาเบื้องต้นนั่นตื้อนี่แหละ เดี๋ยวนี้เรามีศีลเรามีความสงบสุข อย่างว่าศีลห้าศีลแปดเราก็ละได้ ในข้องดเว้นนั้น อันพวกชาวบ้าน หรือพวกที่ไม่ได้รักษาศีล มากยิ่งกว่ามาก 99% ที่ไม่มีศีลห้า อันเหลืออยู่เพียงเปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นนะ อันเราอยู่เดี๋ยวนี้แหละเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นหรืออาจจะครึ่งเปอร์เซ็นต์ซ้ำอีกก็ได้ ที่รักษาศีล ที่งดเว้นจากความชั่ว ที่หวังความบริสุทธิ์ เขาก็หวังเหมือนกันความบริสุทธิ์แต่เขาหวัง โดยคาดคะเนโดย คิดนึก ไม่ถึงว่าความสุขจะเป็นอย่างไรนั้น มันจะสุขอย่างนั้นจะสบายนั้นความสุขของเขานั้น จะมีจะรวย ยังมียศเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดังคนนิยมนับถือโน่นเลยความคิดของเขา อันพวกเราปฏิบัติ หวังเอาความสุข อันที่เรา ละความชั่วนั้นต่างหาก ไม่ได้หวังเอาความ ได้เอาเกียรติยศชื่อเสียง เพื่อความสรรเสริญนั้นเราเป็นความสุข เราละความชั่วนะ คิดว่าละความชั่วได้เป็นความสุขของเรา มีศีลห้าแล้วก็ละได้ห้าข้อมันก็เย็นอิ่มองอิ่มใจขึ้นมา เอาตื้นๆเนี่ย ขณะพิจารณาอย่างนี้มันก็สบายใจ จิตมันก็ สงบ มัน พิจารณาถึงเรื่องศีลนะมันถึงสงบเอง คันเห็นความบริสุทธิ์ของตนแล้วสงบเอง เรียกว่าศีลานุสติ สงบเยือกเย็นลงไปมันก็ไม่มีอะไร แล้วพิจารณาเรื่องความสุขนั้นอีก ละเอียดลงไปพิจารณาเรื่องความสุขนั้น ที่จะละความที่จะได้ความสุขอันนี้ไม่ใช่ของง่ายๆละกังวลเกี่ยวข้องผัวพันสารพัดทุกอย่างตั้งแต่ศีลห้าไปละ คนมากยิ่งกว่ามากในโลกอันนี้ ที่มันยุ่งเหยิง ด้วยสิ่งสารพัดทั้งปวง ใครพูดอะไรก็ลองพูดลองดูเถอะ คนร้อยตั้งร้อยละ พูดมาไม่แต่ว่าทุกข์ทั้งนั้น ไม่เห็นว่ามีความสุขสักคนเดียว เข้าหาครูบาอาจารย์เข้าหาพระเจ้าสงฆ์ทำบุญทำทาน ภาวนารักษาศีล เพื่อพ้นทุกข์ทั้งนั้น ไม่ทราบว่าทุกข์อะไรต่ออะไรจนพูดไปถูก มันทุกข์ของคน <coughs> ทุกข์กายทุกข์ใจ รวมแล้วทุกข์กายทุกข์ใจ อันที่จะสุขกายสุขใจ มีกี่คนเหรอเดี๋ยวนี้ จึงว่าอันสุขกายสุขใจนั่นนะ มันเป็นของดีมาก เป็นของหายากที่สุด เอาละถึงทุกข์ถึงสุขกายสุขใจก็เอาเถอะ มันจะได้สักกี่มากน้อย วันหนึ่งวันหนึ่งมันได้กี่มากน้อย มันมีแต่ดิ้นรนกระเสือกกระสนไปหาของทุกข์ทั้งนั้น พัวพันเกี่ยวข้องนู่นนี่อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง ความยึดความถือ และเดือดร้อนวุ่นวาย นี่จึงว่าการทำภาวนาต้อง กล่าวถึงเรื่องจิต จิตตัวเดียวเท่านั้นนะ ไม่ต้องพูดอื่นไกล เมื่อถึงจิต แล้วมันก็ เข้ารวมถึงสมาธิภาวนา เมื่อถึงจิตก็เห็นจิตที่มันยุ่งมันวุ่นวายมันกระสับกระส่ายมันเสือกกระสนกระเสือกกระสน หรือจิตที่ไม่พอใจ ใน ความสงบของตนนั้น มันก็เป็นทุกข์อีก เห็นจิตเป็นสุขเห็นจิตสงบเห็นจิตเยือกเย็น นั้นยินดีพอใจ กับเรื่องจิตสงบนั้น มันก็อิ่มเต็มตื้นขึ้นมา ความเต็มตื้นนั้น เป็นของหายาก เงินหมื่นเงินแสนที่ไปซื้อเอาก็ไม่ได้ แล้วไปขายคนอื่นตั้งล้านก็ไม่ได้ ตั้งร้อยล้านก็ไม่ได้ เงินของเฉพาะส่วนตัว จะเอาไหนกันอีก ความสุขเช่นนั้น <coughs> เอาละเทศเท่านี้ การฝึกหัดใจ ใครเป็นคนฝึกหัด ใครเป็นคนฝึกหัดใจ เป็นของแปลกเหมือนกันนะ เป็นเหตุให้คิดให้พิจารณาให้ถี่ถ้วน จึงจะเข้าใจ ฝึกหัดใจ และใครเป็นคนฝึกหัด แล้วใครเป็นคนได้รับความสุข แล้วใครเป็นคนได้รับความทุกข์ ถ้าไม่ฝึกหัดใจ ก็ใจนั้นได้รับทุกข์ ถ้าฝึกหัดใจก็ใจนั้นได้เป็นได้รับความสุข แล้วใครเป็นคนฝึกหัดใจคราวนี้ เอาสติฝึกหัดใจ สติควบคุมใจให้อยู่ สติคือความรู้ตัวระลึกสติคือความระลึกได้ สัพพะเจ้าอยู่ด้วยกันคือความรู้ตัว การฝึกหัดใจ คือรู้เท่าของเรื่องของใจ คือรู้เท่าของเรื่องของจิต มันคิดมันนึกให้รู้ตัวของมัน ผู้คิดผู้นึกนั่นแหละเป็นตัวจิต สติตัวนั้นตามรู้จิต เมื่อรู้ตัวจิตมาแล้วมันจะหยุดความคิดความนึกความปรุงความแต่งจะหยุด จะมารวมเป็นใจ จะรวมเป็นที่เดียว มันยาก คันถ้าไม่เห็นด้วยตนเองมันยาก ถึงเห็นไม่เห็นก็เอาเถอะ ขอให้เอาสติตอนนั้นแหละ ควบคุมจิตให้ รู้เท่ารู้เรื่องของมันอยู่ตลอดเวลา นานนักเข้ามันหากจะรู้เองมันหรอก มันหากจะรวมเองมันหรอก อย่าไปคิดว่าจะให้รวมหรือไม่รวมก็อย่าไปคิด จะไปตามรู้เรื่องของจิตแล้วก็ พอ เมื่อตามรู้เรื่องของจิตมันหยุดเอง มันจะรวมเข้าเป็นใจ มันจะอยู่ในที่เดียว จิตเป็นของมีตนมีตัว เมื่อควบคุมได้แล้ว มีตัว กลายเป็นของมีตัว <coughs> ใจเห็นจิตได้ จิตเห็นจิตได้ ใจเห็นใจได้ ถ้ามันเข้ามันอยู่ในที่เดียวแล้วมันเป็นอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวก็แล้วมันเป็นใจนั่นแหละใจเห็นใจแล้วครับนี้ สติควบคุมจิต รู้เท่ารู้เรื่องของจิตคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่างๆมันเรียกว่าจิตเห็นจิต ที่จะได้รับความสุขความสบาย ในเมื่อมัน รวมเข้าเป็นใจ มันอยู่ในที่เดียวแล้ว นั่นแหละได้รับความสุขแล้วค่ะนี่ สุขอันนั้นเป็นของแปลก สุขไม่มีตนมีตัวสุขแปลกจาก โลกของเขาสุข สุขในทางธรรม ถ้าหากว่าเราฝ่าฝืน ธรรมมันก็เป็นโลก ธรรมมาแล้วเลยกลายเป็นทุกข์ไป อย่างอธิบายให้ฟัง ถ้าเมื่อได้ความสุขแล้ว ไม่มีอะไรทั้งหมด ความเดือดร้อนวุ่นวายไม่มีอะไรทั้งหมด ถ้าอยากให้มันเดือดร้อนวุ่นวายมันกลายเป็นทุกข์ เพราะมันติดทุกข์มานาน มันหลงทุกข์มานานหลงทุกข์เป็นสุขมานาน ไม่ได้ความสุขปรากฏกันนิดนิดหน่อยๆก็เลยเข้าใจเอาเป็นทุกข์ ทำภาวนาไป